สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านครับดาวเจ้าเรือนนะครับของดวงชะตาเนี่ยเวลาไปตกในตำแหน่งไม่ดีนะหลายๆอย่างมันก็จะผ่านไม่ดีไปด้วยใช่ไหมแต่บังเอิญว่าเดือนตุลาคมนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับแม้ว่าดาวพระพฤหัสของเดือนชะตานะครับไปตกอยู่ในภพอริของดวงนะแต่มันจะส่งผลในเรื่องของว่าการเจ็บป่วยสุขภาพต่างๆอย่างเงี้ยซะมากกว่านะครับ ไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของการหาเงินหาทองหาทรัพย์นะดังนั้นเนี่ยนะครับเดือนตุลาคมชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้นนะครับ ดวงในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเหมาะนะถ้าสมมติคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวเหมาะที่จะไปพบลูกค้าพบลูกค้าใหม่นะหาลูกค้าอย่างนี้นะครับเปิดหน้าร้านนะครับทำกิจการการค้าให้โดดเด่นนะครับมีแสงสว่างเกิดขึ้นนะเช่นมีร้านอยู่แล้วก็เปิดไฟให้สว่างๆแบบนี้นะครับลูกค้าก็จะเข้ามาอุดหนุนนะครับ ทำให้กิจการการค้าการงานนะครับของชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านมีความเจริญก้าวหน้านะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เป็นอย่างดีนอกจากในส่วนของธุรกิจส่วนตัวอย่างที่กล่าวเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของ งานประจำนะงานประจำเนี่ยนะครับเรียกว่า ทำอะไรนะครับก็จะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับงานเนี่ยทำได้ตามเป้าสมมุติเราวางแผน ในการทำงานนะให้มันมีความก้าวหน้าเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆใช่ไหมเดือนตุลาคมนี้เร่งทำเร่งลุยเร่งสู้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปนั้นนะครับจะทำได้อย่างที่ตัวธนูเองนั้นวางแผนนะครับทำได้อย่างประสบความสำเร็จได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะจะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับก็จะทำได้นะครับใครที่ ทำงานแล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของหน้าที่การทำงานนะเช่นเปลี่ยนแปลงแผนกก็ได้อย่างเงี้ยนะเดือนนี้นะก็ไปคุยกับหัวหน้างานก็มีเกณฑ์ดีนะครับที่จะสามารถเปลี่ยนได้สำเร็จนะครับรวมถึงว่าถ้าใครทำงานอยู่บริษัทเดิมนั่นแหละนะ อยากจะที่จะเหมือนเปลี่ยนนะครับได้ลูกน้องใหม่อ่ะสมมติเราทำงานแล้วมันมันมันก้าวหน้าขึ้นใช่ไหมก้าวหน้าขึ้นอยากได้ลูกน้องใหม่นะหามาหามาแต่ละครั้งอาจจะไม่ถูกใจ เดือนตุลาคมนี้นะครับ มีเกณฑ์นะในเรื่องของอ่าการได้รับงานใหม่แล้วการได้รับบริวารนะครับเข้ามานะเป็นบริวารที่ตรงสายงานนะครับสามารถมาช่วยเหลืองานทางธุรกิจมาช่วยเหลืองานที่ตัวชาวธนูเองทำเนี่ยนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์ดีนะที่จะได้รับบริวารดีด้วยนะครับดาวในลักษณะแบบนี้นะครับ ใครนะอยากจะหางานเพิ่มเติมอยากจะหางานใหม่นะครับไปคุยไปเจรจาไปสัมภาษณ์ต่างๆนานานะครับโอกาสทองมาถึง ชาวธนูนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับเลือกสำหรับผู้ว่างงานนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดีๆในเรื่องหน้าที่การงานหลายๆอย่างนะครับให้กับชาวธนูนะครับเต็มเดือนเลยนะตลอดทั้งเดือนนะครับแต่ช่วงดีๆที่จะเด่นชัดหน่อยนะอ่าก็น่าจะอยู่ในส่วนของครึ่งเดือนหลังซะมากกว่านะครับครึ่งเดือนแรกจะเหนื่อยหน่อยยากหน่อยนะครับแต่ครึ่งเดือนหลังจะมีความง่ายนะครับมีความสำเร็จเข้ามานะแต่ถ้าใครลุยตลอดทั้งเดือนเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสอ่าเพิ่มเติมเข้ามามากกว่าคนที่รอช่วงจังหวะไงนะเพราะดาวมันเด่นมาตั้งแต่ช่วงต้นๆเดือนแล้วนะครับฉะนั้นดาวในส่วนของราศีธนูลัคนาราศีธนูนะครับงานโดดเด่นเป็นอันมากนะครับในช่วงจังหวะของเดือนตุลาคม ดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ มีในส่วนของอ่าเงินเงินทองทองนะอ่าเข้ามาให้ถึงตัวด้วยนะเช่นว่าชาวธนูนะต้องไปพบนะลูกค้าเห็นนะไปพบปุ๊บไปเจอปุ๊บไปทำงานเนี่ยนะพบปะผู้คนเจรจากับผู้คนนะสำเร็จใช่ไหมได้เงินได้ทองกลับเข้ามานะครับมีโชคดีในส่วนของอ่าความโชคลาภอ่ะมีโชคดีในส่วนของโชคลาภนะครับเข้ามาในบางส่วนบางช่วงของเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเกณฑ์โชคดีในหลายๆเรื่องนะมีเกณฑ์ในเรื่องของความฟลุก นอกจากความโชคดีเหล่านี้เนี่ยนะครับยังจะมีความโชคดีอื่นๆอีกนะเดี๋ยวมาพูดต่อในช่วงท้ายๆคลิปกันนะครับมาดู ดวงนะในเรื่องของเคราะห์บ้างนะครับว่าในส่วนของเดือนตุลาคมนี้มีบ้างหรือไม่นะครับอ่าก็ต้องตอบว่ามีนะมีนะคนผู้สูงอายุระมัดระวังลื่นล้มนะครับในบ้านในห้องน้ำนะใครที่มีอ่าครอบครัวนะครับ อ่าทั้งตัวเราเองทั้งบุพการีเลยนะ ต้องดูแลนะครับดีๆหน่อยนะบันไดห้องน้ำอะไรต่างๆระมัดระวังล้มนะครับลื่นล้มนะก็เกิดเคราะห์เจ็บเนื้อเจ็บตัวกลับเข้ามาให้กับทั้งตัวเราเองนะตัวธนูเองรวมถึงว่าบุพการีนะบางทีเขาท่านอายุเยอะแล้วนะครับอ่าแล้วก็ต้องคอยดูท่านหน่อยนะเดี๋ยวจะเหมือนบางคนอ่ะโรคบ้านหมุนอ่ะเวียนหัวนะครับอ่าแล้วมันจะเกิดอาการล้มได้นะอันนี้ต้องเตือนเอาไว้นะเรื่องเคราะห์อุบัติเหตุนะครับมีนะอ่าแต่ว่าถามว่าเต็มเดือนไหมอ่าเอาเป็นเต็มเดือนดีกว่านะ <laughs> เป็นเต็มเดือนดีกว่านะจะได้แบบระมัดระวังกันเต็มเต็มที่เลยนะครับอ่าเดือนตุลาคมนี้นะครับเดือนตุลาคมนี้นะครับนอกจากอุบัติเหตุแล้วนะครับโรคภัยไข้เจ็บล่ะมีบ้างหรือไม่นะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องตอบว่ามีเกณฑ์อยู่แล้วนะเพราะดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของเรือนชะตานะครับยังคงโคจรได้ตำแหน่งเสียไปร่วมกับทางด้านของดาวมฤตยูแถมยังมีดาวพระเสาร์นะครับยกหน้าในเรือนชะตานะครับเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยสุขภาพเสื่อมถอยแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆฟื้นขึ้นนะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะนั้นถ้ามันจะมี ปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับเราก็เรียกว่าเราดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็เอาร่างกายนะมาเต็มที่กับในเรื่องของการงานอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะดีขึ้นแล้วนะครับดาวในลักษณะแบบนี้นะครับมีดาวพระเกตุยังคงโคจรมาทับลัคน์เรือนชะตาในช่วงต้นๆเดือนอยู่เนี่ยนะครับอ่านั่นหมายถึงว่าอ่าชาวลัคนาราศีธนูนะครับบางทีแบบอ่าไปอยู่ในที่ที่เขาแบบต้องการความช่วยเหลือนะเช่นเป็นจิตอาสานะมีเกณฑ์ไปเป็นจิตอาสานะช่วยเหลือน้ำท่วมอะไรก็ตามแต่นะครับก็เหมือนจะบุญจะมาเกื้อหนุนน่ะนะทำให้เคราะห์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกลายเป็นว่าเราไปอยู่ในเหตุการณ์ไม่โอเคแล้วอะนะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้นะครับรวมถึงว่าไหว้พระนะที่บ้านของตัวเราเองเนี่ยนะครับไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์ภาวนาแบบนี้หน่อยนะว่าบุญตามหลักพุทธศาสนานะครับก็จะช่วยเกื้อหนุนนะเพราะบางที ดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับไปไหว้พระไปขอพรถ้าเราไม่มีบุญเลยอ่ะนะมันมันไม่สำเร็จนะครับมันต้องมีบุญติดไม้ติดมือไปบ้างนะก็ทำบุญด้วยตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะไปพึ่งบารมีคนอื่นนะพอไปพึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะได้แบบจุดติดง่ายนะมีแต่เรื่องดีๆกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาชีวิตเพราะฉะนั้นงานนะเด่นมากนะครับในเดือนตุลาคมสำเร็จสมหวังสมใจในหลายๆเรื่องที่กระทำนั่นเอง มาดูในส่วนของ ความรักกันบ้างนะครับความรักใน เดือนนี้เนี่ยนะครับ คนโสดนะครับมีเกณฑ์ได้พบคู่นะมีเกณฑ์ได้พบความรักที่ดีๆมาให้เกิดความสุขใจมาให้เกิดความหวานชื่นนะครับซึ่งเป็นช่วงจังหวะนะซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ดีเลยนะเดือนตุลาคมนะครับถ้าใครมีคนดีๆเข้ามานะครับก็อย่าลืมเปิดใจนะจะได้มีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆนะครับในเดือนตุลาคมนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวและมีคู่ครองแล้วนะครับไปเที่ยวด้วยกันไปทำบุญด้วยกันนะนำพาความสุขนะครับเหมือนทำบุญแล้วมันต่อต่อแบบสายสัมพันธ์นะมีบุญร่วมกันมีบุญสำคัญร่วมกันนะครับจะได้รักกันยืนยาวไงเพราะคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะ เดือนนี้มันมีเกณฑ์ในเรื่องของปากเสียงอะนะนิดหน่อยนะมีเรื่องของปากเสียงนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าว่าอยู่ด้วยกันมานานๆนะมีปากเสียงปุ๊บนะครับเดี๋ยวมันก็ลงเอยนะในเรื่องของความโรแมนติกนั้นกลับเข้ามานั่นเองนะครับ มีปากเสียงช่วงจังหวะหนึ่งนะครับแต่ความโรแมนติกเนี่ยมันมายาวนานกว่านะตลอดทั้งเดือนดังนั้นความรักในเดือนตุลาคมนะครับก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับทั้งความรักความสัมพันธ์เสน่ห์ของตัวเองนะครับโดดเด่นเต็มที่นะเดือนตุลาคมนี้ระมัดระวังแค่สุขภาพกับเคราะห์นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์บันดาลดลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสุขความร่มเย็นปลอดภัยใครคิดร้ายขอให้แพ้ภัยตัวเองไปทุกคนทุกท่านเทอญ